สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะสาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับสาระไม่มี นะครับ จับพระพลิกไปพลิกมา <laughs> เหมือนมือของคนอยู่ไม่เป็นสุขไม่เป็นสุขอยู่ไม่เป็นสุขอยู่เป็นเสาร์เป็นอาทิตย์ นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ ไม่บอกนะฮะก็ไม่บอกก็ไม่รู้นะครับว่า ไม่ใช่ไม่บอกก็รู้นะว่าพระพิมพ์เนี้ย นะฮะ พระพิมพ์นี้นี่ เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับอันนี้พิมพ์ลักษณะเป็น พิมพ์กลีบบัว พิมพ์กลีบบัวอย่างเงี้ยนะส่วนมากเขาจะเรียกว่าพระพิมพ์เจ้าสัวนะครับพระพิมพ์เจ้าสัว นะครับ พระพิมพ์เนี้ยนะฮะต้นตำรับจริงๆเนี่ย ที่ขึ้นชื่อเนี่ย นะฮะที่มีชื่อเสียงเนี่ยพระพิมพ์เนี้ยก็จะเป็นทางของทางสายวัดกลางบางแก้วนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อในเรื่องของ เขาเรียกอะไรพุทธคุณ มีประสบการณ์ว่ากันอย่างนั้น นะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นนะคนจีนหรือพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจเนี่ยที่มาทำการค้าการขายเนี่ยนะฮะได้รับพระพิมพ์นี้จากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ผงยาเนื้ออะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ ไปทำธุรกิจหรือทำการค้าการขายเกิดเจริญรุ่งเรืองจากพ่อค้าแม่ค้าธรรมดาเนี่ยกลายร่ำรวยกลายมาเป็นเศรษฐีระดับเจ้าสัว นะฮะเขาก็เลยเรียกพิมพ์พระนี้ว่าเป็นพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ถ้าจะไปหา ของหลวงปู่บุญเนี่ยหายากนะพิมพ์นี้หายากนะครับแม้กระทั่งหลวงปู่เพิ่มเนี่ยราคาก็แพง นะครับแต่ว่า ทางหลวง เขาเรียกอะไรตามสิทธิ์ตามอะไรที่ทำมาหลังๆเนี่ยไม่ใช่ว่าก็ไม่มีนะมีพิมพ์สวยๆอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ว่าก็ยังว่าแหละนะฮะคนเขาก็อยากได้แบบต้นตำรับกันนะครับผม ก็หายากหน่อยแต่ว่าถ้าจะเป็นสายวัดกลางบางแก้วที่สร้างย้อนยุคตั้งแต่ หลังหลวงปู่เพิ่มมาจนถึง ปัจจุบันเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะครับผมก็ลองไปศึกษาดูแต่อันนี้ไม่ใช่ของสายวัดกลางบางแก้วนะครับอันนี้พลิกหลังดูปุ๊บ นะครับนี่เขียนไว้เลยว่า หลวงพ่อแพร <laughs> นะฮะยันพุทธซ้อนตืดตืดตืดถ้าเป็น สายวัดกลางบางแก้วก็จะเป็นยันเทาะหรือยันเถาะเนาะจะเห็นเป็นยันเถาะซะส่วนเยอะถ้าเป็นยันพุทธซ้อนอย่างเงี้ย นะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของยันหลวงพ่อแพรนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเลยนี่เป็นยันของหลวงพ่อแพรเลย นะเราจะเห็นบ่อยๆเนาะ นะครับนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผมจัดสร้าง ตามข้อมูลเขาบอกจัดสร้างปี 2541 นะครับอันนี้เป็น เนื้อโอ้ยลงกล้องไม่ชัดละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้อง ออกไปหาแสงแดด <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีแสงแดดเพราะเป็นช่วงเช้ามืดอยู่เช้ามืดนะดื่มกาแฟแล้วก็นั่งโม้นะฮะ นะฮะนี่ ได้ชัดไหมอ่ะ นี่ นะฮะ นี่เป็นเนื้อเขาเรียกเป็นเนื้อเกสรนะครับเนื้อเกสร ไม่ใช่ เนื้อผงน้ำมันนะฮะเป็นเนื้อเกสร นะครับ นี่ ยันพุทธซ้อนนะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง นะครับ นี่ อย่างนี้นะฮะก็หลวงพ่อแพรนะฮะก็เป็นพระที่คือรุ่นบนๆเนี่ยรุ่นยุคต้นๆรุ่นบนๆนิยมเนี่ยก็ราคาก็สนน ก็ หลายตังค์นะเป็นหลักแสนเหมือนกันก็มีนะรุ่นบนๆเนาะแต่ว่าท่านก็ได้สร้างพระเครื่องไว้เยอะนะปลูกเสกทั้งในวัดนอกวัด หลายวาระนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เราก็สามารถที่จะ เรียกสามารถที่จะ เช่าบูชาได้นะเป็นพระที่มีประสบการณ์ดีนะครับทางต่างประเทศเขานิยมมากเลยนะครับโดยเฉพาะมาเลสิงคโปร์ นะครับจะ นิยมนะฮะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรเพราะว่าเขาบอกว่า เวลาไป บอกกล่าวนะครับมักจะสมหวังหรือ ประสบ ความ สำเร็จนะโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายนะครับผม หลวงพ่อแพรก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับประวัติก็มีให้อ่านอยู่แล้วนะครับผม ว่า ศึกษาพุทธคมมาจากที่ไหนยังอะไรยังไงเนาะมีประวัติอยู่แล้วเนาะผมไม่ได้พูดไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอยู่ในยุค ปลายๆไหมยุคปลายๆยุคกลางๆของหลวงพ่อแพร นะครับถ้าเป็นยุคต้นๆก็1กว่าๆเนาะ0กว่าๆอะไรก็ว่ากันไปผมก็แขวนนะเนี่ยแต่ผมแขวน พระศิวลีนะครับผมแขวนพระศิวลีปี 2516 นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง นะครับพระศิวลีนะครับโชคลาภนี่ผมยังแขวนเลยนะครับของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเป็นพระดีแต่คนเขาก็อย่างว่าแหละ เนาะเป็นเน้น เขาเรียกอะไรเป็นเน้น เขาเรียกเป็นเน้น เขาเรียกอะไรรุ่นบนๆแต่จะมีรุ่นแบบถูกๆเนี่ยราคาหลักสิบหลักร้อยยังมีอีกเยอะเลยของวัตถุมงคลหลวงพ่อแพร นะขอแค่ให้ทันท่านก็ ก็ดีหมดแหละนะครับเนี่ยพิมพ์นี้ก็สวยใครที่ชอบพิมพ์เจ้าสัวนะนี่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าองค์ใหญ่ไม่องค์ไม่ใหญ่องค์พอดีแหละแต่ผม เลือกแขวนพระศิวลีดีกว่า นะครับศิวลีปี 2516 นะครับก็ ดีนะดีนะผมก็แขวนนี่แต่ว่าด้านหลังนี่ก็ แขวนแบบ 2 in 1 แขวนแบบ 2 in 1 ด้านหลังนี่เป็นกรุดอนลานนะครับเป็นพระกุฎทางสุโขทัยแหละแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงออกไปทางเหมือนเนื้อของพระดอนลาน นะฮะอันนี้นะฮะเอารู้ได้ไง <laughs> ก็เคยผ่านมือมานะครับเคยผ่านมือเคยจับพระกุแล้วผ่านมือมาเนาะก็จะ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในการแขวนนะครับผมอ่ะนะครับเนื้อเกสรนะครับจะเป็นลักษณะนี้แหละก็เนื้อเกสรก็หลวงปู่โต๊ะก็ทำเนื้อเกสร เนื้อเกสรนะไม่ใช่ผงน้ำมันถ้าผงน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเนื้อผงน้ำมันก็คล้ายกันนั่นแหละคล้ายๆกันนะเนื้อเกสรกับเนื้อผงน้ำมันเนี่ยแต่เนื้อผงน้ำมันก็จะมีความมัน มีความ อันนั้นหน่อย นะครับนี่ อันนี้คือเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยก็จะสร้างเยอะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงปู่ศรีวัดทับเขาบุญนาคเราก็มักจะเจอแบบพระผงน้ำมันแบบ จัดๆหน่อย นะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อเกสรนะครับพุทธคุณก็ ครบเครื่องนะครับเป็นแบบเย็นๆหน่อยนะเย็นๆสายเย็นๆนะฮะเขาเรียกอะไร ไม่ได้บู๊มากออกไปทางเมตตาแคล้วคลาดนะฮะ ออกไปทางเมตตาแคล้วคลาด ค้าขายเนี่ย นะฮะก็หลวงพ่อแพร ก็ถือว่าประสบการณ์เยอะเหมือนกันพุทธคุณก็ออกไปแนวนั้นแหละอันนี้เป็นพิมพ์เจ้าสัวนะก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า ออกไปทาง อำนวยนะอำนวยโชคลาภหรือการค้าการขายนั่นเอง นะครับก็เป็นหนึ่งพิมพ์ที่เขาเรียกชื่อกันมา เป็นเรียกชื่อกันมาว่าพิมพ์เจ้าสัวเพราะว่าแขวนแล้วเนี่ยเราไปทำการค้าการขายจาก คนธรรมดากลับกลายมาเป็นเจ้าสัวเขาก็เรียกว่าพิมพ์เจ้าสัวนั่นเอง นะครับผมส่วนราคานี่ก็แล้วแต่นะบางเพจบางเว็บก็ หลายร้อย นะฮะบางเว็บบางเพจก็ หลักร้อยต้นหลักร้อยปลาย นะฮะบางนั้นก็เริ่มประมูลกันที่หลักสิบนะก็แล้วแต่ เขาเรียกแล้วแต่ ร้านนะครับเพราะว่าพระไม่ได้มีราคากลางถ้าพูดแบบคร่าวๆก็ อยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะไม่รู้ว่าบวกลบกันเท่าไหร่ 200-300 บวกไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่ 200-300 ลบก็ไม่รู้ลบกันเท่าไหร่นะก็ถือว่าเป็นพระที่อยู่ในหลักร้อยแต่ว่าพุทธคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นหลักร้อยอย่างแน่นอนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมยังแขวนเลย <laughs> ผมยังแขวนอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันนะเนี่ยบางเพจก็ปล่อยเช่ากันเป็นหลักพันนะแต่อันเนี้ย ผมเช่ามาหลักสิบด้วยมั้งหลักสิบเคลียร์กล้อง <laughs> เขี่ยกองเนาะนะฮะเอาโอเคนะครับเอาองค์นี้ก็เขี่ยกองมาเหมือนกันแหละนะครับเอานะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องราวของพระพิมพ์เจ้าสัวหลวงพ่อแพรเนาะนะเผื่อใครชอบอะไรยังไงนะครับมีความสนใจอะไรก็เป็นเขาเรียกอะไรข้อมูลประกอบการพิจารณาเล็กน้อยในการเช่าหานั่นแหละ นะครับไม่ต้องไปคาดหวังจริงจังอะไรมากมายนะครับเก๊มีไหมเก๊ก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่า ของแท้เนี่ยนะฮะก็ยังราคาไม่ค่อยสูงเลยนะครับถ้าจะเก๊เนี่ยก็จะเป็นพวกรุ่นบนๆรุ่นแพงๆรุ่น M16 บ้าง รุ่นอะไรบ้างที่เป็นแพงๆอ่ะมีเก๊นะครับหลวงพ่อแพรมีเก๊นะครับผมก็แต่รุ่นล่างๆเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเนาะนะครับผมเอาโอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดที่รูปภาพจิ้ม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 ซื้อเขาเรียกอะไรสนับสนุนกันด้วยนะครับผมนี่เลยโดยเฉพาะนะกาแฟคุณสยามกาแฟสำหรับท่านชายดื่มแล้วกำลังวังชาดี นะฮะกำลังวังชาหดหายก็ดื่มนี่แหละนะแล้วออกไปทำงานสร้างความ ขยันขันแข็งเพิ่มความขยันขันแข็งนะครับผมแล้วก็ออกไปทำงานสร้างความ มั่งมี <laughs> สร้างความมั่งมีสีสุขนะสร้าง รายได้ กลับกลายมาเป็น คนมี กระตัง <laughs> ด้วยกำลังวังชาที่ดีก็นะทำงานดีก็ มีสุขภาพที่ดีนะทำงานดีนะฮะไม่เจ็บไม่ป่วย นะครับทำงานดีทำงานได้เยอะก็รายได้ก็เยอะนะตามสุขภาพเรานั่นแหละนะครับผมก็อย่าลืมด้วยนะครับผมโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ